สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตำนานสุภาษิตคำพูดที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในชีวิตประจำวันของเรา หลายครั้งเรามักจะประสบปัญหาที่ว่า ได้ยินได้ฟังสุภาษิตมากมาย แต่กลับรู้สึกว่ามันเป็นเพียงแค่คำพูดเก่าๆ ที่ยากจะเข้าใจความหมายที่ลึกซึ้ง หรือไม่รู้จะนำภูมิปัญญาเหล่านั้น มาปรับใช้กับชีวิตในยุคสมัยปัจจุบันที่ซับซ้อนได้อย่างไร ทำให้เราพลาดโอกาสที่จะใช้ประโยชน์จากคำแนะนำอันล้ำค่าเหล่านี้ไปอย่างน่าเสียดาย สาเหตุของปัญหานี้มักจะเกิดจากการที่เราใช้ชีวิตอย่างเร่งรีบในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารทำให้เราไม่มีเวลาเพียงพอที่จะหยุดใคร่ครวญถึงเบื้องหลังของคำพูดเหล่านั้น เรามักจะมองข้ามบริบททางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่ทำให้สุภาษิตเหล่านั้นเกิดขึ้น และตีความไปเองว่ามันเป็นเรื่องที่ล้าสมัย ไม่เกี่ยวข้องกับปัญหาหรือความท้าทายที่เรากำลังเผชิญอยู่ จนทำให้ภูมิปัญญาอันลึกซึ้ง กลายเป็นเพียงแค่ถ้อยคำเปล่าๆ วิธีแก้ไขนั้นเริ่มต้นง่าย ๆ ครับ เพียงแค่คุณลองเลือกสุภาษิตที่คุณได้ยินบ่อยๆ มาหนึ่งประโยค แล้วให้เวลาตัวเองได้ใคร่ครวญถึงความหมายที่แท้จริงของมัน ลองตั้งคำถามว่า สุภาษิตนี้เกิดขึ้นในสถานการณ์แบบไหน และที่สำคัญที่สุดคือ มันจะนำมาปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ปัญหาหรือเป้าหมายของคุณได้อย่างไรบ้างในวันนี้ พยายามเชื่อมโยงภูมิปัญญาเหล่านั้นเข้ากับบริบทของคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ เคล็ดลับเพิ่มเติมคือ ลองจดบันทึกสุภาษิตที่คุณรู้สึกประทับใจ และความคิดเห็นของคุณลงในสมุดบันทึกส่วนตัว การเขียนจะช่วยให้คุณจัดระเบียบความคิด และเข้าใจได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือลองนำไปชวนพูดคุยแลกเปลี่ยนกับคนใกล้ชิดในครอบครัวหรือเพื่อนฝูง การแบ่งปันมุมมองจะช่วยให้คุณมองเห็นมิติใหม่ๆ และเข้าถึงแก่นแท้ของภูมิปัญญาได้ชัดเจนยิ่งขึ้น จงจำไว้ว่าสุภาษิตไม่ใช่แค่คำพูดเก่าๆ แต่เป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่ส่งต่อจากบรรพบุรุษ เป็นเข็มทิศที่ช่วยนำทางในยามที่เราสับสน ให้สติปัญญาและความเข้าใจที่ลึกซึ้งในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ เมื่อคุณเริ่มเจาะลึกเบื้องหลัง คุณจะพบว่าภูมิปัญญาเหล่านี้ยังคงเป็นจริงและทรงพลังไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตาม จงเปิดใจรับและใช้พลังของสุภาษิตเป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ดีขึ้นของคุณเอง และจงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถถอดรหัส และนำตำนานภูมิปัญญาเหล่านี้มาใช้เพื่อนำทางชีวิตให้ประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการค้นพบความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นนี้ครับ